คืนนั้นผมเข้าเวรคนเดียวที่เชิงตะกอน อากาศหนาวเหน็บจนขนลุกซู่ ไฟในเตาเผาดับมอด เหลือเพียงเถ้ากระดูกสีขาว ผมเดินตรวจตราตามปกติ พลัน สายตาก็เหลือบไปเห็นร่างหนึ่งบนเตียงรอเผา ร่างนั้นคลุมผ้าขาวไว้ ผมไม่ได้ใส่ใจอะไร จนกระทั่ง ผมได้ยินเสียง เสียงกระซิบแผ่วเบา ช่วยด้วย ผมขนลุกซู่ รีบเดินหนี แต่เสียงนั้นก็ตามมา ช่วยด้วย ฮึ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 คราวนี้มาพร้อมเสียงหัวเราะคิกคัก ผมตัดสินใจหันกลับไป ผ้าขาวที่คลุมร่างนั้นค่อยๆเลื่อนลง เผยให้เห็นใบหน้าของศพที่กำลังยิ้ม รอยยิ้มนั้นไม่ใช่รอยยิ้มธรรมดา มันเป็นรอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความทรมานและเยาะเย้ย ผมแทบช็อก ขาแข็งก้าวไม่ออก ทำไมถึงยิ้ม ผมถามเสียงสั่น ศพนั้นหัวเราะเสียงดังกว่าเดิม เพราะแกกำลังจะมาอยู่กับฉันไงล่ะ ผมวิ่งหนีสุดชีวิตออกจากเชิงตะกอน ไม่กล้าหันหลังกลับไปอีกเลย ตั้งแต่วันนั้นผมก็ไม่เคยกลับไปทำงานที่นั่นอีกเลย รอยยิ้มของศพใต้เชิงตะกอนยังคงตามหลอกหลอนผมในความฝัน เป็นเครื่องเตือนใจว่าบางสิ่งบางอย่างในโลกนี้ไม่ควรเข้าไปยุ่งเกี่ยว